เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับ เอามาเร็วเบี้ย
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาละเอาละเอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อกลับมาพบกับจ่าอีกแล้วนะครับกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อ ก่อนอื่นเลยนะครับกราบสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้ 2567 นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับใครรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆเจอแต่ความสุขเจอแต่ความสำเร็จนะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับที่สำคัญเลยเรื่องสุขภาพนะครับขอให้ปีใหม่สมหวังกันทุกๆท่านเลย ก็วันนี้อยู่ใกล้ PG กันอีกแล้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้อยู่ PG ก่อน PP ไม่ไหวนะครับหนักเลย PP ช่วงนี้ นะครับ <laughs> ก็วันนี้อยู่เกมหนูทองโอ้โหไม่เล่นนานแล้วลองเล่นเกมสายปั่นกันดูมั่งนะครับหลังๆ PG เกมใหม่ก็ซื้อเยอะ ลองดูสายปั่นนะครับตารางแคบ3ช่องแบบนี้ นะครับวัดกันไปเลยทุน 3,000 นะครับจะเล่นยังไงเบ็ดเท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้เลยและก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับหลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเก็บแตกวันละ7รอบตั้งแต่9โมงเช้ายัน3ทุ่มเลยก็แจ้ง3ค่ายหลักๆ PG PP แล้วก็ joker นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับแจ้งโจที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปแต่การแจ้งเกมมันไม่ 100% นะครับเพื่อนๆบอกไว้ก่อนนะสล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วขึ้นอยู่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญ นะครับไม่เหงาไม่เหงาดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนเอาเป็นว่าใครสนใจเรื่องกลุ่ม Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอ้ยจัดเลยไปก่อน30นะครับ หนูทอง ก็ไม่เล่นนานแล้วเหมือนกันเกมนี้นะครับเกมเก่าเกมแก่เลยนะครับตระกูลเดียวกับวัวแต่คนไม่ค่อยเล่นนะแปลกใจ เกมนี้ว่าเข้าโอกาสเข้าโบนัสง่ายกว่านะครับง่ายกว่าเกมอื่น อาจจะจ่ายเบากว่าก็จริงแต่เราลุ้นโบนัสทีดีกว่า นะครับ ส่วนตัวนี้ชอบเกมวัวเกมเสือแน่นอนนะครับหนูทอง เฮ้ยอีหนูนิ่งไปนะเอ้ยเทคนิคเก่าเทคนิคอะไรวะ เมื่อก่อนเคยใช้อยู่แตกทุกวันเลยนะเดี๋ยวกูนึกก่อน เดี๋ยวข้อก่อน โอ้โหตอนนี้ลายเน่ามาก ไม่ลุ้นโดดเลย ส้ม เทคนิคเก่านี่มัน3 3/30ลืมไปแล้วเดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับว่า ยังใช้ได้ดีไหมผลนี้นะครับ นะครับไม่ใช่ผลนี้แผนไอสัตว์พูดไปอีหนูเน่าจังวันนี้ ต้องเคาะ3แล้วก็ไปออโต้30นะครับเดี๋ยวลองดูไม่ work เดี๋ยวก็เคาะตามสไตล์ฟรีสไตล์ว่ากันไป 1 2 3ปรับ bet ละมาไป30 auto 30มาแล้ว เป็นไงล่ะ ลุ้นเกินยาวๆ ท่านนิ่งก็ปรับ เทอร์โบสลับกันไป ถ้าไม่จ่ายจริงก็หยุดแล้วก็รีใหม่เคาะไม่3ที่สำคัญดู bet ด้วยนะครับ แต่ว่า มัน patch ใหม่แล้วไงไม่รู้ว่ายังได้ผลหรือเปล่า patch นี้ โอ้โหไม่เชื่อมวะ โอ้โหเริ่มนิ่งแล้ว วายอีหนูเฮ้ยอีหนู เข้ามาแล้วโอ้โหไม่โดด เอ้ยเมื่อก่อนนี่โดดทีวันนี้เยอะนะครับ ป่านนี้ไม่ต้องมีแล้ว 3-4 โดดอะ แล้วนี่ยังไม่เข้าเลยปัจจุบัน มาไหมมาแล้วโอ้โห หมด30หมุนพอดีเลย ซองเงินได้อยู่โอ้ เอ้ยถุงเงินโอ้โหอยากได้ตัวนี้วะมันเรียกตัวอะไรวะ เอ้ย เท่าไหร่วะ ถุงเงิน30 900ไหม900คูณ10มาแล้วโดดแรกนะครับเดี๋ยวรีใหม่ ดันเบ็ดดีกว่า50มา โอ้โหพูดถึงก็ เสียดายนะถ้าจ่ายนี่ได้ตัวนี้ตัวซ้ายๆนี่เขาเรียกตัวอะไรวะในเกมแม่งกูเรียกไม่ถูกไอ้สัตว์เอ้ย มาไป30จะได้ตัวนั้นมึงเอ้ยเต็มคาราเบลกูบอกไว้ก่อน ทัว วายหนึ่ง วาย ทัว โอ้โหแม่งขาดช่องกลาง โอ้โหพอปรับเป็น50เริ่มแข็งแล้วว่าตอนนี้ เมื่อก่อนโดดดีกว่าเยอะนะครับ มาแล้วเอาดิ สวยๆนะเอ้ยไม่เอาดิทัว ผ่านไป ประทัดไม่เอาโอ้โหแม่งเยอะประทัด โอ้โหมึงเอ้ย เข้าสวยด้วยเบท50เอ้ย อีหนูเริ่มแข็งแล้วอู้สวย โอ้ ขาด2ตัวว่ะ โอ้โหไม่งั้นเละดอกนี้ดูดิ ส้มมาทำไมเนี่ย2ลูก โอ้โหสวยมาก โอ้ตอนนี้ 5,500 บวกมา 2,000 เฮ้ยเกมมันเริ่มกักๆว่ะวันนี้เล่นรู้สึก เหมือนจ่ายไม่เต็มสูบปกติหนูมันจ่ายเต็มสูบพวกมึง ไม่ค่อยกักเลยเต็มคือเต็มแถวเลย แล้วเมื่อก่อนนี้เล่นนะไอ้พวกถั่วส้มเลยไม่ค่อยมานะ โดดไหม รอบนี้ขอตัวแรงกูได้จบ โอ้โหตัวแดงไม่มา ประทัดไม่เอาอะ ซองเงิน ขามไป โดนนั่นแหละเอ้ยถุงเงิน ขามอีกแม่งระทึกเอ้ย ส้ม โอ้โหไอชิปหาย จะบ้า ตัวกากนั้นเลยอ่ะ โอ้โหเสียของ เบ็ด50ได้ส้มมึงบ้าหรือเปล่า โอ้แม่งกากกูแล้ว โดนไหมไม่โดน ตอนนี้ เคาะมั่วกันนะฟรีสไตล์ตอนนี้ เริ่มเดือดแล้วกูเริ่มโมโหแล้ว เฮ้ยเอ้ย โอ้ถ้าเป็นถุงเงินก็แล้วไปนะได้อยู่ วาย2เบ็ด100แล้วโมโห ตอนนี้ 5,000 ก็บวกมา 2,000 นะ แต่แม่งยังเบาอยู่อะถุงเงิน600จะโดดไหมว่าเบ็ด100เนี่ย เทอร์โบดิ วาย1โอ้โหไม่มาเลยนิ่งเลยอะ โอ้โหดูดิ โอ้ โดด อะไรของมึงวะอีหนูวันนี้ โอ้โหบันไลแล้วเท่าทุนเดิมกินทุนเดิมด้วยซ้ำ โดด ธรรมะธรรมโมพุทโธสังโฆธรรมะธรรมโมพุทโธสังโฆ ขอร้องละ เอ้า เอ้า โอ้โห โอ้โหงุนงิดเลย งุนงิดเลยหนู ทั่ว180มึงจะบ้ากันละมั้ง โอ้โหยังกักเลย โอ้โห 1,700 ชิบหายแล้วกู แม่งเอ้ย บวก 2,000 ดีอยู่แล้วตอนนี้เหลือ1,000 กว่า ลายนี้ 2,000 เอาเท่าทุน ลุยต่อ ต้องลดเบ็ดแล้ววะ ต้องปรับเหลือ50แล้ววะ เอ้ย 2,300 ไม่เอาแล้วพอแล้วนะครับ9โอ้โหจะ10 นาทีแล้วโอ้โห เล่น จะพูดคำว่าเพลินก็ไม่ถูกนะ โอ้โหอีหนู เบ็ด100ทัวร์180ซบมั่งอะไรมั่งตัวกลางนั่นเลย โอ้ปัจจุบันนะแผนนี้ก็ยังได้ผลอยู่นะแต่ว่าโบนัสแม่งไม่ดีไง ตัวกากมางั้นเลยตัวแดงไม่มาเลย สมัยก่อนไปย้อนดูคลิปนะในช่องอัพไว้อยู่นะครับตัวแดงนี่ประจำเลยได้บ่อยมากและเต็มแถวคูณ10ทั้งนั้นเลย คือว่าเบ็ด30นี่อิ่มเลยนะครับสมัยก่อน โอ้โหหลัง มาปัจจุบันนะครับหลังอัปเดตมานานแล้วแหละ นะครับแม่แตะนานเลยโอ้โหแม่งกักว่ะ โดดประมาณ 3-4 ครั้งนะครับเพื่อน นี่ก็ได้แตกนอกมา2ดอก 5,000 บวก 2,000 เองแต่ว่า จะ10 นาทีแล้วนะครับเกมแข็งนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งรู้เลยเกมแข็งมากแต่ว่าก็ได้ดีกว่าเสียนะครับเพื่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันจะเล่นยังไงฝากกด ซับไว้แล้วกันเพื่อไม่พลาดในคลิปถัดไปก่อนจากไปฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ